สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสมองติดปีกกับผมต้น วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจสนามรบที่อาจจะยังไม่เกิดขึ้น แต่มีแรงกดดันซ่อนอยู่ใต้ผืนดินทุกตารางนิ้ว เรื่องราวของเครื่องบินรบเพียงไม่กี่ลำ ที่สามารถเขย่าความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างไม่น่าเชื่อ และคำถามที่เราจะพาคุณไปหาคำตอบในวันนี้ก็คือ ทำไมกัมพูชาถึงกลัว F-16 เครื่องบินรบเพียงรุ่นเดียวทำไมถึงทำให้ประเทศเพื่อนบ้านตึงเครียดได้ขนาดนั้น มันมีแค่ความแรง ความเร็ว หรือมีอะไรที่ลึกกว่านั้น เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธ แต่มันเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ประวัติศาสตร์ และเกมการเมืองระหว่างภูมิภาค F-16 คือชื่อเรียกสั้นๆของเครื่องบินรบ F-16 Fighting Falcon หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลกผลิตโดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แม้จะเป็นเครื่องบินที่ถูกออกแบบมานานกว่า สี่สิบ ปี แต่ด้วยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง F-16 ก็ยังคงมีความสามารถในการรบที่ยอดเยี่ยม และเป็นเครื่องบินที่ประเทศพันธมิตรของอเมริกาหลายประเทศเลือกใช้ จุดเด่นของ F-16 ไม่ได้อยู่แค่ความเร็วหรือจำนวนจรวดที่บรรทุกได้ แต่คือการเป็นแพลตฟอร์มรบอเนกประสงค์ที่สามารถทำภารกิจได้เกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้น การคุ้มกัน การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินไปจนถึงภารกิจพิเศษร่วมกับเครื่องบินลำอื่น และเพราะมันมีขีดความสามารถสูงแต่ราคาไม่สูงเกินไป หลายประเทศจึงมองว่า F-16 คือของดีราคาพอจับต้องได้ในระดับประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวยมหาศาล ประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศแรกๆที่ได้ F-16 มาใช้ในภูมิภาคนี้ กองทัพอากาศไทยได้รับเครื่องรุ่นแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ภายใต้โครงการ Peace นเรศวร และตั้งแต่นั้นมา F-16 ก็กลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทย แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าเครื่องบินเหล่านี้ส่วนหนึ่งถูกประจำการอยู่ที่ฝูงบิน สี่ศูนย์สาม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งถ้าคุณลองเปิดแผนที่ประเทศไทย จะเห็นว่าอุบลอยู่ติดกับกัมพูชาชนิดที่ถ้าบินขึ้นฟ้า ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีก็สามารถเข้าสู่น่านฟ้ากัมพูชาได้ทันที และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ในอากาศ สำหรับคนทั่วไป อาจมองว่าเครื่องบินรบของไทยจะไปเกี่ยวอะไรกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ในโลกของความมั่นคง เครื่องบินแบบ F-16 เปรียบเหมือนหมัดเด็ดที่สามารถใช้งานได้ภายในไม่กี่นาที ถ้ารัฐบาลไทยต้องการจะข่มขู่หรือแสดงแสนยานุภาพต่อประเทศใกล้เคียง เครื่องบินรบเหล่านี้คือเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่สุด ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าคุณอยู่ในประเทศที่ไม่มีเครื่องบินรบขับไล่ทันสมัย ไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ และอยู่ติดกับประเทศที่มี F-16 เต็มฝูงบิน คุณจะรู้สึกอย่างไร นี่คือสถานการณ์ที่กัมพูชากำลังเผชิญ แม้จะไม่มีการปะทะทางทหารโดยตรง แต่กัมพูชาก็รู้ดีว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจริง พวกเขาไม่มีทางตอบโต้ไทยได้ในอากาศ และในสนามรบยุคใหม่ ถ้าทุนเสียอากาศเหนือหัวตั้งแต่วินาทีแรก คุณก็แพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง กัมพูชามีเครื่องบินโจมตีเบา แอล สามสิบเก้า และเฮลิคอปเตอร์จากยุคสงครามเย็น แต่ไม่มีกองบินรบใด ๆ ที่สามารถเทียบกับ F-16 ได้เลย และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่กัมพูชากลัว F-16 ไม่ใช่เพราะไทยตั้งใจข่มขู่ แต่เพราะช่องว่างทางอำนาจมันชัดเจนจนเสียเกลื่อนความไม่ปลอดภัย เพื่อให้เข้าใจความรู้สึกไม่ไว้วางใจของกัมพูชาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ไม่ได้ราบรื่นนัก และหนึ่งในจุดเปราะบางที่สุดก็คือ พื้นที่ชายแดน หลายคนอาจจะจำได้ว่าในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด เคยเกิดความขัดแย้งบริเวณเขาพระวิหาร เหตุการณ์เริ่มต้นจากการที่กัมพูชาขอขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารเป็นมรดกโลก ซึ่งตัวปราสาทนั้นศาลโลกเคยตัดสินให้เป็นของกัมพูชามาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง แล้ว แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวปราสาท แต่อยู่ที่พื้นที่รอบปราสาทซึ่งยังเป็นเขตทับซ้อน ไทยมองว่าเป็นของตน กัมพูชาก็อ้างสิทธิ์เช่นกัน ผลก็คือเกิดการเผชิญหน้าทางทหารแบบกองกำลังประจันหน้า จากทหารถือปืนยืนจ้องหน้ากัน กลายเป็นการยิงปืนใหญ่ใส่กัน และท้ายที่สุดก็มีผู้เสียชีวิตทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา แถมวัดโบราณบางแห่งในฝั่งกัมพูชายังถูกลุกหลงจนเสียหายอย่างหนักด้วย ในสถานการณ์เช่นนั้น สิ่งที่ทำให้กัมพูชาอึดอัดใจที่สุดคือ แม้พวกเขาจะมีกำลังทหารภาคพื้นอยู่ใกล้เคียง แต่ในอากาศพวกเขาตาบอด ในขณะที่กองทัพอากาศไทยมีทั้ง F-16 และเรดาร์จับเป้าหมาย สามารถบินวนลาดตระเวนเหนือเขตพิพาทได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน กัมพูชากลับไม่มีเครื่องมือใด ๆ ที่จะเทียบได้แม้แต่ครึ่งหนึ่ง ถ้ามีการปะทะแบบเต็มรูปแบบ กัมพูชารู้ดีว่าอากาศยานของไทยสามารถเข้าโจมตีลึกเข้ามาในดินแดนของตนได้ ทำลายบ้านพัก ยุทโธปกรณ์และศูนย์สื่อสารได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ไม่ใช่แค่แพ้ แต่คือไม่มีทางสู้ แล้วในทางกลับกัน ไทยเองก็ไม่ได้ต้องการเผชิญหน้ากับกัมพูชาอย่างเป็นทางการ รัฐบาลไทยในช่วงนั้นพยายามหลีกเลี่ยงการใช้กำลัง แต่ก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศเอาไว้ เพราะหากยอมถอยโดยไม่มีเงื่อนไข ก็อาจถูกมองว่าเสียพื้นที่และศักดิ์ศรี สิ่งที่ตามมาคือสงครามเย็นขนาดย่อมระหว่างสองประเทศ ไม่มีการรบเต็มรูปแบบ แต่เต็มไปด้วยการซ้อมรบ การขนส่งกำลัง และแน่นอน เครื่องบิน F-16 ก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ถูกส่งไปแสดงแสนยานุภาพในพื้นที่หลายครั้ง เสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องเหนือท้องฟ้าชายแดน กลายเป็นสัญญาณเตือนที่กัมพูชาไม่มีวันลืม ความกลัวในระดับรัฐบางครั้งไม่ได้มาจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นจริง แต่มาจากศักยภาพของความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และสำหรับกัมพูชา เครื่องบิน F-16 คือเครื่องเตือนใจถึงความเหลื่อมล้ำทางอำนาจ ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งสามารถควบคุมท้องฟ้าได้อย่างเบ็ดเสร็จ อีกฝ่ายหนึ่งต้องพึ่งพาการเจรจา การประณามผ่านเวทีโลก และความช่วยเหลือจากพันธมิตร แม้จะดูอ่อนแอ แต่ก็เป็นกลยุทธ์ที่กัมพูชานำมาใช้อย่างชาญฉลาด พวกเขาไม่ได้พยายามสู้กับไทยในสนามรบ แต่พยายามบีบให้ไทยถอย ด้วยกลยุทธ์ทางการทูตและการสร้างภาพให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำ สิ่งที่น่าสนใจคือ ในช่วงปีเดียวกันนั้น กัมพูชาเริ่มหันไปกระชับความสัมพันธ์กับจีนอย่างแนบแน่น ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจ หรือการสนับสนุนทางทหาร จีนเริ่มเข้ามามีบทบาทในกัมพูชาหลายมิติ ตั้งแต่การสร้างโครงสร้างพื้นฐานไปจนถึงความช่วยเหลือด้านยุทโธปกรณ์ คำถามคือกัมพูชาต้องการอะไรจากจีน ต้องการเครื่องบินจากขับไล่ ต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือต้องการหลังพิงทางการทูตที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ไทยกล้าล้ำเส้น คำตอบนั้นกำลังชัดเจนขึ้นทุกวัน และมันคือสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปในการวิเคราะห์เบื้องหลังความกลัว ที่ไม่ใช่แค่กลัว F-16 แต่คือความกลัวว่าจะไม่มีวันได้ขึ้นมาเทียบชั้น
ถ้าเรามองความหวาดกลัวของกัมพูชาแบบแยกเดี่ยว มันอาจดูเหมือนปฏิกิริยาเกินเหตุต่อเครื่องบินรบไม่กี่ลำ แต่ถ้ามองในมุมกว้างขึ้น จะเห็นว่านี่คือส่วนหนึ่งของเกมวางหมากใหญ่ระดับภูมิภาค และในเกมนี้ จีนคือผู้เล่นที่กัมพูชาเลือกวางเดิมพันด้วย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา จีนได้เข้ามามีอิทธิพลในกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะผ่านโครงการ Belt and Road Initiative การลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือแม้แต่การส่งเสริมการพัฒนาด้านการทหารอย่างเงียบๆ สิ่งที่ถูกจับตามากที่สุดคือ ฐานทัพเรือเรียม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ของกัมพูชา เดิมที ฐานทัพนี้เป็นเพียงสถานีของกองทัพเรือกัมพูชา แต่หลังจากที่มีความร่วมมือกับจีน กลับมีการขยายท่าเรือ สร้างอาคารใหม่ และมีรายงานว่า จีนอาจได้สิทธิ์ใช้งานในบางพื้นที่ของฐานทัพนี้เป็นพิเศษ แม้ทางการกัมพูชาจะปฏิเสธ เรื่องการให้จีนตั้งฐานทัพถาวร แต่สื่อตะวันตกรวมถึงหน่วยข่าวกลางจากหลายประเทศ ก็ไม่เชื่ออย่างสนิทใจ เพราะการขยายตัวของโครงสร้างภายในฐานทัพเรือนั้น มีลักษณะคล้ายกับการเตรียมความพร้อมสำหรับเรือรบขนาดใหญ่ หรืออากาศยานทางมาเล แล้วเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับ F-16 คำตอบก็คือ ถ้ากัมพูชาไม่สามารถสู้ในอากาศได้ด้วยตัวเอง การดึงผู้มีอิทธิพลทางอากาศเข้ามาเป็นพันธมิตร ก็เป็นทางออกหนึ่ง และจีน คือชาติที่มีศักยภาพในการคานอำนาจกับสหรัฐ และพันธมิตรอย่างไทยได้จริง
การที่กัมพูชาร่วมมือกับจีนในเชิงยุทธศาสตร์ คือการส่งสารไกลๆว่า ถ้าไทยยังคงแสดงแสนยานุภาพด้วย F-16 อย่างต่อเนื่อง กัมพูชาอาจไม่สู้เอง แต่มีคนอื่นที่พร้อมสู้แทนได้ นี่ไม่ใช่เพียงการป้องกันตน แต่มันคือการวางหมากเพื่อดึงดูดอิทธิพลจากขั้วตรงข้ามเข้ามาคานอำนาจ และเมื่อคุณมองไกลออกไปมากกว่าระดับประเทศ จะเห็นว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังกลายเป็นสนามแข่งขันระหว่างมหาอำนาจโลกที่ต้องการขยายอิทธิพล ฝั่งหนึ่งคือสหรัฐอเมริกา กับเครือข่ายพันธมิตรที่รวมถึงไทย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อีกฝั่งคือจีนที่ใช้ทั้งเศรษฐกิจ การทูต และการทหารเข้ารุกคืบไปยังประเทศที่เปราะบางกว่า ไทยในฐานะพันธมิตรของสหรัฐ มีเครื่องบิน F-16 เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen และการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพอเมริกันเป็นประจำ นั่นทำให้ไทยกลายเป็นหอกหน้าของฝั่งตะวันตก ในสายตาของจีน และประเทศที่อยู่ในอิทธิพลของจีน เมื่อใดก็ตามที่ไทยขยับหมาก ไม่ใช่แค่กัมพูชาที่ต้องจับตามอง แต่จีนเองก็จะวางเกมตอบโต้ไว้ล่วงหน้าเช่นกัน บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่แท้จริงแล้ว นี่คือเรื่องของสมดุลอำนาจที่ส่งผลต่อสันติภาพในภูมิภาค F-16 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้รวดเร็ว แต่มันคือสัญลักษณ์ของพันธมิตร ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และความไว้เนื้อเชื่อใจ การที่กัมพูชากลัว F-16 ก็ไม่ต่างจากการที่ประเทศเล็กๆ หวาดระแวงต่อพฤติกรรมของยักษ์ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ พวกเขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เครื่องบินเหล่านี้จะเปลี่ยนจากบินผ่านไปเป็นบินโจมตี เพราะไม่มีอะไรรับประกันได้ในโลกของการเมืองระหว่างประเทศ ยิ่งไปกว่านั้นกัมพูชาเองก็ไม่ได้อยู่นิ่ง พวกเขาเริ่มขยับเกมบางอย่างด้วยตัวเองเช่นกัน แม้จะไม่มีงบประมาณสำหรับเครื่องบินรบทันสมัย แต่ก็มุ่งเน้นการลงทุนในระบบเรดาร์ สื่อสาร การฝึกหน่วยพิเศษ และการสร้างสนามบินใหม่ มีรายงานว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กัมพูชาได้ร่วมมือกับจีน เพื่อปรับปรุงสนามบินบางแห่ง ให้สามารถรองรับการบินทางทหารได้หากจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นที่สนามบินดาราซาคอ หรือสนามบินใหม่ในเขตเกาะกง ซึ่งถูกวิจารณ์ว่ามีลักษณะใหญ่เกินความจำเป็นสำหรับเที่ยวบินพาณิชย์ปกติ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า แม้จะไม่มี F-16 แต่กัมพูชาก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยต่อภัยคุกคามทางอากาศ พวกเขากำลังปรับตัวตามข้อจำกัดที่มี และหากไทยเคลื่อนไหวผิดจังหวะ ประเทศเล็กๆ อย่างกัมพูชาอาจไม่จำเป็นต้องยิงเอง เพราะมีพันธมิตรที่พร้อมกดปุ่มแทนได้ทุกเมื่อ ถ้าเราลองมองเรื่องนี้ในมุมของจิตวิทยาทางการเมือง จะเห็นว่าความกลัวของกัมพูชาที่มีต่อ F-16 ไม่ได้เป็นเรื่องของขีดความสามารถทางการทหาร แต่เป็นเรื่องของภาพจำและความรู้สึกด้อยกว่าที่สะสมต่อเนื่องมาหลายทศวรรษ การมีอยู่ของ F-16 ในฝูงบินไทย โดยเฉพาะที่ประจำการใกล้ชายแดนกัมพูชา คือสัญลักษณ์ที่ตอกย้ำทุกครั้ง ว่ากัมพูชาไม่มีวันไล่ทันไทยในด้านเทคโนโลยีการรบ และแม้จะไม่มีการรบจริง เครื่องบินเหล่านี้ก็ยังสร้างแรงกดดันทางจิตใจอยู่ตลอด เสียงคำรามจากเครื่องยนต์เจ็ตที่บินลาดตระเวนใกล้ชายแดน คือเสียงเตือนว่าอธิปไตยของคุณอาจไม่ใช่ของคุณเสมอไป ในประเทศเล็กอย่างกัมพูชา เรื่องเหล่านี้กลายเป็นเครื่องมือในการปลุกกระแสชาตินิยม รัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน มักใช้ประเด็นไทยรุกราน เพื่อสร้างเอกภาพภายใน แม้จะเป็นเพียงข่าวการซ้อมรบ หรือการจัดแสดงแสนยานุภาพปกติของไทย แต่ในสื่อกัมพูชา สิ่งเหล่านี้จะถูกขยายความว่าเป็นภัยคุกคาม และบ่อยครั้งนำไปสู่การเคลื่อนไหวของประชาชนในประเทศ การประท้วงหน้าสถานทูตไทย การรื้อร้านไทยในพนมเปญ และการประณามผ่านสื่อของรัฐ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเกมจิตวิทยา ที่รัฐบาลกัมพูชาใช้เพื่อรวบอำนาจ และเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน แล้วเรื่องนี้ได้ผลไหม คำตอบคือได้ผลในระดับหนึ่ง เพราะเมื่อประชาชนรู้สึกว่าประเทศอยู่ภายใต้การคุกคามจากภายนอก พวกเขาจะมีแนวโน้มยอมรับอำนาจรัฐ และละทิ้งการตั้งคำถามภายในประเทศ นี่คือรูปแบบของศัตรูภายนอกจำลองที่ถูกใช้โดยรัฐบาลหลายแห่งทั่วโลก ในกรณีกัมพูชา ไทย และเครื่องบิน F-16 จึงกลายเป็นตัวแทนของยักษ์ใหญ่ผู้กดขี่ ซึ่งอาจไม่ใช่ความจริงในเชิงยุทธศาสตร์ แต่เป็นความจริงในทางการเมืองและการรับรู้ของประชาชนกัมพูชา ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ กัมพูชายังใช้ประโยชน์จากเวทีโลกอย่างชาญฉลาด เมื่อเกิดความขัดแย้งเรื่องเขาพระวิหาร รัฐบาลกัมพูชาไม่เลือกปิดประเทศหรือซุ่มรบ แต่กลับยื่นเรื่องต่อศาลโลก ขนหลักฐานขึ้นโต๊ะ ขอโอกาสพูดในสหประชาชาติ และจัดทัพนักการทูตออกแถลงข่าวทั่วโลก ทั้งหมดนี้คือความพยายามในการเปลี่ยนเกมจากสนามรบ สู่สนามความชอบธรรม เพราะในสนามหลังไม้ กัมพูชาไม่มีวันชนะไทยได้ แต่ในสนามความรู้สึกของประชาคมโลก พวกเขาอาจชนะได้ ยิ่งไทยใช้กำลังมากเท่าไหร่ ภาพของกัมพูชาในฐานะผู้ถูกกระทำก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ลองคิดดูครับ ฝั่งหนึ่งคือประเทศขนาดกลางที่มีเครื่องบินรบทันสมัย พร้อมอาวุธไฮเทค อีกฝั่งหนึ่งคือประเทศเล็กที่ขาดแคลนงบประมาณทางการทหาร เมื่อเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้ง สื่อโลกมักจะเลือกเสนอภาพที่เอื้อเฟื้อต่อผู้เสียเปรียบ และในโลกที่ปัจจุบัน ภาพลักษณ์สำคัญไม่แพ้อาวุธ การถูกมองว่าเป็นฝ่ายรุกราน ย่อมส่งผลเสียมากกว่าการเสียพื้นที่ไม่กี่ตารางเมตร สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราควรเข้าใจคือ ความกลัวของกัมพูชาอาจดูเกินรีงในสายตาคนไทย แต่ในความเป็นจริง พวกเขามีเหตุผลที่จะรู้สึกแบบนั้น เพราะในทางปฏิบัติ ถ้าเกิดสงครามขึ้นจริง พวกเขาไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งฝูงบินไทยได้ พวกเขาจึงเลือกที่จะต่อสู้ในสนามที่ตัวเองได้เปรียบ ไม่ใช่ด้วยขีปนาวุธ ไม่ใช่ด้วยเครื่องบิน แต่ด้วยการสร้างภาพ การประณาม การเดินเกมกับพันธมิตร และการใช้เวทีโลกเป็นอาวุธแทน
คำถามที่น่าสนใจคือ ถ้ากัมพูชามี F-16 เป็นของตัวเอง จะเกิดอะไรขึ้น ดุลอำนาจจะเปลี่ยนหรือไม่ ความตึงเครียดจะลดลง หรือยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ในทางทฤษฎี ถ้าทุกประเทศในภูมิภาคมีขีดความสามารถทางการทหารใกล้เคียงกัน ความเสี่ยงของสงครามอาจลดลง เพราะไม่มีฝ่ายใดกล้าเปิดฉากก่อน ทุกคนมีอาวุธ ทุกคนรู้ผลลัพธ์ จึงไม่มีใครอยากเสี่ยง แต่นั่นเป็นแค่ทฤษฎีครับ ในโลกแห่งความเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยกว่าคือ การแข่งขันด้านอาวุธ และยิ่งประเทศหนึ่งพัฒนาอาวุธ อีกประเทศก็จะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองตกเป็นรอง แล้วก็เริ่มสะสมอาวุธบ้าง วนไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ ถ้ากัมพูชามี F-16 หรือเครื่องบินรบที่ใกล้เคียงกัน ประเทศไทยก็จะไม่สามารถครอบงำทางอากาศได้อย่างเบ็ดเสร็จอีกต่อไป มันจะเปลี่ยนเกมหลายอย่าง ตั้งแต่แนวคิดในการจัดวางกองกำลัง ไปจนถึงงบประมาณด้านความมั่นคง ความตึงเครียดอาจไม่ได้ลดลงในทันที แต่จะถูกแทนที่ด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งยวด การบินลาดตระเวนของทั้งสองฝ่าย อาจต้องอาศัยข้อตกลงพิเศษ และอาจต้องมีสายด่วนทางการทหาร เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่ความรุนแรง แต่ความเป็นจริงคือ กัมพูชาไม่ได้อยู่ในสถานะที่สามารถซื้อ F-16 ได้ง่ายๆ ประการแรกคือเงิน เครื่องบินรบไม่ใช่ของที่ซื้อแค่ตัวเครื่อง ยังต้องมีระบบควบคุมภาคพื้นดิน ช่างเทคนิค คนขับถึกเฉพาะทาง และที่สำคัญต้องมีอะไหล่และการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้เงินมหาศาล ประการที่สองคือการเมืองระหว่างประเทศ การซื้อ F-16 ต้องได้รับอนุมัติจากสหรัฐอเมริกา และด้วยความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างกัมพูชากับจีน เป็นไปได้ยากที่วอชิงตันจะอนุมัติให้ขายอาวุธยุทธศาสตร์อย่าง F-16 ให้กัมพูชา แม้กัมพูชาจะหันไปมองเครื่องบินจากจีนหรือรัสเซีย แต่ก็ต้องเผชิญปัญหาอีกชุดหนึ่ง เช่นความเข้ากันกับระบบเดิม ความเชี่ยวชาญของบุคลากร หรือแม้แต่ความไว้ใจจากประชาคมโลกว่า กัมพูชาจะใช้อาวุธเหล่านี้อย่างมีวุฒิภาวะหรือไม่ และนี่เองที่ทำให้ F-16 ยังเป็นเงาที่กดดันอยู่เหนือกัมพูชาเสมอ ไม่ใช่เพราะเครื่องบินรบรุ่นนี้ยิงแรงแค่ไหน แต่เพราะมันกลายเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายไม่มีวันครอบครองได้อย่างง่ายดาย
ในสนามประลองที่ไม่สมดุล ฝ่ายที่เสียเปรียบย่อมรู้สึกไม่มั่นคง และความรู้สึกไม่มั่นคงนี่เองที่กลายเป็นเชื้อไพลสำหรับปัญหาระหว่างประเทศ แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร ถ้าไทยยังคงพัฒนาอากาศยานต่อไปอย่างต่อเนื่อง และกัมพูชายังอยู่ในสถานะที่ตามไม่ทัน ความหวาดกลัวจะยังคงอยู่เหมือนเดิม แม้จะไม่มีการปะทะ แต่มันจะฝังอยู่ในระบบคิด การทูต และการวางแผนของทั้งสองประเทศ ในทางตรงกันข้าม ถ้าทั้งสองฝ่ายหันมาสื่อสาร และสร้างกลไกความเชื่อมั่นร่วมกัน ความหวาดระแวงอาจจะลดลงได้ เช่นการเปิดช่องทางติดต่อทางการทหารโดยตรง การแจ้งล่วงหน้าก่อนซ้อมรบ หรือแม้แต่การเชิญผู้แทนกัมพูชาเข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกบินของไทย ทั้งหมดนี้อาจฟังดูเล็กน้อย แต่ในโลกของการทหาร การสื่อสารคือกุญแจสำคัญที่จะป้องกันสงครามได้ดีกว่าขีปนาวุธหลายลูก ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้ คงเห็นแล้วว่า เรื่องของ F-16 กับกัมพูชา มันไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องบิน แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจที่มองเห็นได้จริงบนท้องฟ้า และในเวลาเดียวกัน มันคือเงาที่บดบังความมั่นใจของประเทศเล็กๆ อย่างกัมพูชาอยู่ตลอดเวลา การกลัว F-16 ไม่ได้หมายความว่ากัมพูชาเชื่อว่าไทยจะโจมตีพรุ่งนี้ แต่มันคือการรู้ว่าถ้ามีเหตุการณ์ใดที่บานปลายขึ้นมา พวกเขาจะไม่มีทางรับมือได้ เพราะนั่นหมายถึงการถูกโจมตีจากฟากฟ้า โดยที่พวกเขาไม่มีแม้แต่เรดาร์ที่จับได้ทันเวลา นั่นแหละ ถึงทำให้เขากลัว และความกลัวนั้นไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ลองนึกถึงคุณเดินอยู่ในตรอกมืดๆกับอีกคนหนึ่ง คุณไม่มีอาวุธอะไรเลย แค่ไฟฉายกับกระเป๋าเปล่า แต่อีกคนพกปืนสั้น บวกกับวิทยุเรียกพวกได้ตลอดเวลา ต่อให้เขาไม่ยิงคุณ ต่อให้เขายิ้มให้คุณ คุณก็ยังรู้สึกไม่มั่นคง และเมื่อใดก็ตามที่เขาขยับมือเข้ากระเป๋าเสื้อ คุณจะสะดุ้ง นั่นคือจิตวิทยาแบบที่กัมพูชามีต่อ F-16 ในมุมของประเทศไทย เราอาจจะไม่ได้คิดว่ากัมพูชาเป็นภัยคุกคาม เพราะเรารู้ว่าเรามีกำลังทหารที่เหนือกว่า มีเทคโนโลยีมากกว่า และเรายังมองตัวเองว่าเป็นพี่ใหญ่ใจดีด้วยซ้ำ แต่ในความเป็นจริงนั้น ภาพลักษณ์ที่ไทยมองตนเองกับภาพที่เพื่อนบ้านมองไทย อาจไม่เหมือนกันเลย และช่องว่างทางความเข้าใจนี้คือหนึ่งในความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดของภูมิภาค ดังนั้นคำถามที่แท้จริงที่เราควรถามอาจไม่ใช่ ทำไมกัมพูชาถึงกลัว F-16 แต่ควรเป็นว่าเราทำอะไรได้บ้าง เพื่อลดความกลัวนั้น โดยไม่ต้องลดศักยภาพของตัวเอง ใช่ครับ ไทยควรมีเครื่องบินรบที่ทันสมัย ควรพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ และควรมีศักยภาพพอจะป้องกันอธิปไตยของตนเองได้อย่างมั่นคง แต่คำว่ามั่นคง ไม่ได้แปลว่าทำให้เพื่อนบ้านไม่มั่นคง แท้จริงแล้ว ความมั่นคงที่ยั่งยืน คือการที่ทุกฝ่ายรู้ว่าไม่มีใครอยากยิงก่อน และทุกฝ่ายมีช่องทางคุยกันมากกว่าทางโจมตี หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า หลังจากความตึงเครียดเรื่องเขาพระวิหาร ไทยกับกัมพูชาเคยทดลองใช้กลไกความเชื่อมั่นร่วม มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนซ้อมรบ มีการส่งเจ้าหน้าที่ข้ามฝั่งเพื่อสังเกตการณ์ มีการนัดหารือระดับเจ้ากรม แม้กระทั่งช่วงที่รัฐบาลทั้งสองฝ่ายยังตึงๆกันอยู่ สิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่ข่าวใหญ่โต แต่กลับมีผลในระยะยาวอย่างมหาศาล เพราะมันช่วยให้ทั้งสองประเทศไม่เข้าใจผิดกันในจังหวะที่ตึงเครียดที่สุด และในการทูต การไม่เข้าใจผิดคือความสำเร็จที่สำคัญพอกันกับการเข้าใจกัน นอกจากมุมความมั่นคงแล้ว F-16 ยังชี้ให้เราเห็นเรื่องอื่นอีกมากมาย ทั้งเรื่องอิทธิพลของมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐ การขับเคลื่อนการทูตผ่านภาพลักษณ์ และกลยุทธ์ของประเทศเล็กที่ต้องเล่นเกมระหว่างยักษ์ใหญ่สองขั้ว มันทำให้เราเข้าใจว่า บางครั้งสิ่งที่ทำให้ประเทศหนึ่งกลัว ไม่ใช่เพราะอีกประเทศน่ากลัว แต่เพราะระบบที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน มันยังไม่มีความไว้วางใจที่แข็งแรงพอ สุดท้ายนี้ ความกลัวของกัมพูชา คือเครื่องสะท้อนว่า ภูมิภาคของเรายังต้องการบทสนทนามากกว่าการแสดงแสนยานุภาพ ยังต้องการกลไกความร่วมมือมากกว่าการซื้ออาวุธเพิ่ม และยังต้องการความเข้าใจมากกว่าความเหนือกว่า F-16 อาจเป็นเครื่องบินที่เร็วกว่า ยิงไกลกว่าและแม่นกว่า แต่ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้มาจากความเร็วของเจ็ต แต่มาจากความสัมพันธ์ที่เราสร้างบนพื้นดินระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน และนั่นคือสิ่งที่เราทั้งในฐานะคนไทยและพลเมืองของ ASEAN ควรตระหนักเอาไว้ครับ ผมต้นจากรายการสมองติดปีก ขอฝากไว้ให้คิดกันครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า สวัสดีครับ